สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราพามากิน
สวัสดีจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่ปลาทูจุกๆได้เลยจุกๆสดๆผักหวานสดก็นี่ก็ได้จากต้นละ
อื ม หวานหอมเนาะ หิวหลาย
หิวหลายของก็มาหอด
เมนูนี้ราคา ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบ
แม่นอยู่บ่ตกคณิตบ่นี่
อืม เท่าไหร่
<laughs> เท่านั้นล่ะ อืม หอม
อันนี้นี่สูตรสุรินทร์นี่นี่แกงใส่ปลาทูน้ำ สูตรแหวนเพชร อืม
น้ำนัวมาก ใครจะไม่ใส่ปลาทูก็ได้เด้อ ใส่แล้วมันหอมเนาะ
อืม
ผักหวาน
ชาวบ้านเขาจะแกงใส่เห็ดบดเลย <coughs> ผักหวานกับสดๆ อืม อืม
ไข่มดแดงแบบจุกๆเลยอะ
อืม มาแล้วสุด
สอนว่าสะใจติ
อืม
เอาตามสบายเลย
อืม
ไม่มีที่ใส่ก้างเหรอคะ
ไม่ถุงขยะอยู่ข้างล่าง
ตั้งนอนเฝ้าถุงขยะ แกงใส่ใบกะเพรา
ทางไว้เขาใช้อีตู
เออ
บ้านนี้ใส่กะเพราคนนี้
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บคือเก่า ได้เบิด
มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ อืม
อืม ทดน้ำตาม
น่าแล้วเขาเรียกผักหวานเนาะ
หวาน ให้นัวไม่ทางหวาน เนาะ
แต่ว่าแถวเราไม่ค่อยมีเนาะ หวาน
มามาพี่น้อง
อยากกินอีก
อืม
อืม วันนี้กินข้าวเจ้า ลงทุนคนละตัว
อืมถูกไง กลับมาบ้านมาเลยเมนูบ้านๆมา หลายเลยพี่น้อง รอติดตามเลย
ซื้อเดอร์บแมนหา
ซื้อได้บ่มันหามีเวลาหา
ขนาดสูบปลายังไม่ได้กินอ่ะ
ขนาดสิบเบ็ดก็ยังบ่ได้กินน้องได้โดดลงไปงมเอาเนาะ
อืม
ปอกัดผักหวาน ห้าสิบบาทว่ามันส้นเซ่
อืม แบบไม่ได้กินเมนูนี้ นานมาก กินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ ปีไหนไม่รู้
ตอนนั้นยังกินอยู่มั้งที่กลับบ้าน
หืม
ที่เรากลับบ้านยังกินอยู่เลยตอนนั้น แต่ยังไม่ทำคลิป
ตอนนั้นแหละ
ปีที่แล้ว
ปีไหน เหรอ
อืม แต่ทางสุรินทร์นั่น ผักหวานออกตลอด
ก็ปลูกเนาะ บ้านเธอไม่เกิดตลอดบ่
อืม ไม่ค่อยมีได้บ้านเขานะหายาก
เหรอ
อืม
โอ้ย
มันเป็นปลาเนาะ ป่าก็มีน้อยต้นแล้วทุกวันเนี้ยเขาก็รื้อเป็น ไปทำอย่างอื่นมาดับปลาก็ได้
บุกเบิก
อืม เมื่อก่อนก็พอได้กินอยู่ แต่แถวเธอมันป่าเยอะไงภูเขาหลาย
เพื่อนบ้านเอามาขาย หมดพี่น้อง ไข่มดแดงหวานหวาน เคี้ยวแตกปุปุ อืม
อืม แต่กูอ้อพูดแล้วบ่ตังตังได้ยินเสียงแตกบ่ตังได้ยังมา
อืม แบบ คำตาสวย มีแต่อ่อนๆด้วยเนี่ย
ไข่มดแดงขึ้นมากองให้ทางพี่ปะ
อืม
ส่วนหอนไม่ท้องแห้งท้อง
กินเสร็จแล้วไปนอนพักผ่อน เดินทางแต่เช้า
เราก็คนฟองมาไปอย่างเดียว
อยู่บ้านนอกหนาวหนาวพี่น้อง
มาเสาร์สิบแปดองศาเนาะ
อืม
มันจะพากันมาตั้งตีสามมาพากันตื่นจักหัว ตื่นแล้วแหละบ่ลุก นอนต่อ
อืม
อืม สะใจ
ซื้อกินเขาก็ใส่แห้ แค่ช้อนเดียว
หนุ่มเดียว มันแพงอะเธอ พากันไปแง่อยู่ กินเมียงมืด ใส่แมนไปน้ำส้มก็สั่น
ใส่เยอะเกิน พูดอะไร กลับบ้านดุ
เออ ว่ามันเที่ยวบ้านท่าไปหน้ารถ เที่ยวจนทางเขาเป็นหลุมเป็นบ่อไปละ
หลบตาไปก็ถูกเนาะ
เหรอ
ฉันน่ะถูกอยู่
เออเร็วๆถึงบ้านแล้ว
จำมาเจ้าของบ่ได้ อืม แซ่บ เดี๋ยวจะหา เม็ดผักหวานมากิน ถ้าหาได้ แซ่บกินกับน้ำพริกว้า พอแล้วกันน้ำลายแตก
แต่กินหนาเพิ่นก็ให้มาแซ่บเนาะหวาน หวานสมชื่อ
มันออกหวานหวานมันมันๆยังไงไม่รู้อะ
กินเข้าไปแตกปุ๊ โอ้
เกะกะ
นี่ค่ะ
นะ
อืม เรียกว่าไม่พายเรือสัน
ไม้พายเรือเหรอ เข้าปากได้บ่ล่ะ
อืม มันน้อยไปเลย <coughs> มันน้อยมันน้อย
อืม เขาเรียกนกอะไรอ่ะ
เอาเอียง ตะกี้เนาะ เขาเจ้าว่าสุฟัง วันนี้ท่านแหละ ปิ่งเขาเจ้าวัน ปิ่งปลาใหญ่ไปวัดเนาะ วันนี้แม่ออกก็นั่งทา พระกระจัน แม่ออกก็ว่าพริกซะเนาะพริกซะเนาะ <laughs> ยันพระพริกกินเบิดยันบ่ได้รับเสีย
อืม ผมอยากฮะ
ก็ยังจมยางแต่ว่าท่านในเมื่อบานพี่น้อง
โลละห้าร้อยเขาใส่ถุงละ ห้าร้อยสองร้อยแล้วก็ร้อยร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
หยิบ
เล้งใส่ถุงไงผมเนี้ย แล้วหันมาถามเอาอันนี้บอกเด้เพิ่น
ทำคนใจตังเลยเนาะ อืม เดี๋ยวจ้ะ อืม อืม
เอาเพชร
เดี๋ยวเถอะ เอากระชอนไหมคะวะ
เอาอีหลีติ จบคลิปก่อน
ไป ไปกับไปตัว อืม
อืมจับ ไปตามมันนี่แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่ปลาทูสองตัว ขอบคุณสำหรับการติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย